เดี๋ยวกูมา
ฮะ
เอาเราเวลารถ
เฮ้ย โอ้โหย มีมีดด้วย
ไงอ่ะ
ขโมยได้ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ต้องเปิดแล้วมั้งนั่นไงใครเปิดอะ
เอ้าใครเปิดเนี่ยใครเปิดเนี่ย ใครเปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เข้าแล้วเข้าห้องแล้ว ต้องการตุกกุญแจ กุญแจจากไอชาเวสชาเวสคือใคร ชาเวสเอ้ยมีตรงมีตังตกมีตกตัง
ฆ่าหมดอ่ะ นี่ไง อะไรเนี่ย FBI
ไหน
นี่ตกตังมา เฮ้ยเก็บตังค์ไม่ได้นะเก็บเลย
ต้องนั่งเก็บ อู้ตังตัง ตัง โอ้โหเก็บรัวๆ ปั๊บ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  อุ้ย ไอ้เต้า ได้โค้ก
เออ แต่ไม่ทำอะไรวะ ให้ไปที่กระเป๋าแล้วเหรอ
ใช่ ขโมยเลย
อ๋ออ๋อมึงเอาโค้กมาแล้วเอาไปโค้กว่างั้น
ใช่แล้วมีหลายห้องอ่ะมีหลายห้องอ่ะข้างบนชั้น3
เอาใส่ก่อนไปใส่ก่อน ดูหน้าจอสัตว์ไม่ต้องแดกไม่ต้องแดก
ปึ๊บ
ต้องแดกเหล้ามันไม่ดี
คนร้าย
มึงรู้ไหมมันไม่ดี
ไม่รู้
เอ้ยกูได้ไหนไม่รู้อะ
กุญแจโอ้ยโอ้ย คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ข้างบนอะใครอะ
ทูตพส เฮ้ย ใส่เกาะด้วย เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บโหยเต่าข้างล่าง
ทำไง
โอ้โหยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูดูข้างบนให้อยู่ นี่ห้องแม่งต้องมียาสีฟันวางสักอันเหรอไอ้เนี่ยเป็นเหี้ยเหรอ จิตเหรอเกิดอะไรฟันเหรอ
ร้อย ได้50,000
โอ้เบียร์โคตรเยอะ
อุ้ยไปแล้ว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  อุ้ย
เครื่องพังเหรอ
เฮ้ย ไหน อันแน่แอบไม่พ้นหรอก โอ้ยสมมติ ไปกินก่อน
แต่เดี๋ยวแม่งได้อยู่อ่ะเยอะแม่งได้อารมณ์อ่ะ อารมณ์มาเฟียอ่ะ
ปึ๊บชึกชึก ปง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 
ไม่สนเครื่องเลย
โอ้ยโอ้ย help me ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 จะหมุนทำไม เก็บทุนปั๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้นั่นเป็นฟ้านะฟ้าภาคห้าที่จะมาถ่ายขี้อ่ะ เนี่ยกูยิงตัวถ่ายขี้
เฮ้ย
เบิดห้องน้ำ
headshot headshot
ไม่ระเบิดเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่แน่
ไม่ได้เปิดเลยอะไรอ่ะ
SKS อะ นี่แน่ อุ้ยทะลุสองว่ะ
ไอ้น้ำมึงขอซ่อมเครื่องล่างนะกูซ่อมข้างบนอ่ะ
เฮ้ย ชุบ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 นี่ยิงตูด เครื่องบนเครื่องบนซ่อมเลย อะไรกันเนี่ยข้างๆโอ้โห โอ้โห
ไอ้เครื่องล่างเครื่องล่างเครื่องล่าง
ขอทุนนะขอทุนขอทุนขอทุนขอกระสุนขอกระสุน ขอทุนขึ้นนะขอขึ้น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 ตาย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 ประตูหาประตูไม่เจอประตูไม่เจอ
ซ่อมเครื่องก่อนซ่อมเครื่องก่อนข้างล่าง
ฮะฮะฮะ ฮะ
ที่มันมีกิ้งหลบเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ปึ๊บ ดับอะไรเนี่ย hard เหรอ
เออ
โอ้ถึงว่า ตายยากจัง เปลืองสุดไหมเนี่ย
สุกจะหมดแล้ววัยรุ่น
สนั่นหวั่นไหวนี่ไง ตาย อุ้ย อุ้ยวาร์ปมางี้เลยเหรอ
ข้างล่างเสร็จแล้วเหรอข้างล่างอะ
Headshot complete เสร็จแล้วอันหนึ่ง อีก2 วิ
ขโมยเสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้ว รอระเบิด
นั่งเหรอ
ไหนว่าเพื่อนที่มันแบกของอยู่อะ ข้างบน
อยู่ว่า
ใครวิ่งผ่านไปวะ เฮ้ย หมอบดิ
อันนี้บ้านมาเฟียไหมผมยุ่งอะไรวะไอ้เหี้ยงงวะ นี่บ้านมาเฟียแล้วเว้ย นี่ตำรวจ
อุ้ยเกือบตายเกือบตกมาตาย
ขโมยเต็มเลยเพื่อน
อ้าวขึ้นมาดาดฟ้าเฉย
เข้ามาเต็มเลย
อุ้ย โอ้โหอะไรเนี่ยมาเฟียเต็มห้อง
เอาเฟียไม่กลัวไอ้เหี้ยกูมาเยอะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไหวเปล่า
โอ้ยหน้าแดงหน้าแดง
เขินเขินเขิน
อุ้ยอุ้ยดูเลือดกูดูเลือดกูดิดูเลือดกูดิ
เขินเขิน
ไหลเป็นน้ำเลยไหลเป็นน้ำเลย
<laughs> เขินอ่ะ
ไปดิที่สไนแบบเป็นเส้นเลยข้าง้บนอ่ะ
โอ ปึ๊บเรียบร้อย ตาม
เฮ้ยที่แม่โดดหลบอ่ะไม่โดดหลบด้วยครับ
ปัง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 ไปแล้ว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 ทนายแรงด้วยดับฮาร์ดอะ
อะไรไม่มาเป็นเส้นเลย
ไหนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เอาปืนกูหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห ไม่ตายด้วย damage 140นะเนี่ย ทนายเหรอ ทนายเหรอ นี่ไงล่ะทนาย sniping สไนเก็บเสียง ขออยู่หลังนี้ละกัน อุ๊ย โอ้โห โอ้โห หน้าแดง หน้าแดง โอ้โห เอาเลือดมาปะเนี่ย ไม่เอามาด้วย อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย body bag วางทำไมเนี่ย
มองเอ้ยโลมาโลมาเอาดิ
อุ้ย
ถ้าไปไหนข้างบนแบบว่า
บอทมียาไหม
เอาเพื่อมาแทงได้เฮีย
ดูไว้ เออ เอาไป
โอ้ยที่นัดข้างหลังพึบเลย
บอยเพื่อนมันหยุดนิ่งแล้ว ไอ้เตาตายนะ
ไป
ตายนะ อ๋อ รอดไป อุ้ยไอ้เกาะไอ้เกาะ โดนมันเป็นสไปเดอร์แมนเลย
อะไรไม่เส้นเลย
มันบอกให้ take out the sniper ปาปาดาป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 าไหนวะ อยู่ไหนวะ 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 อยู่ไหนวะ
หาดิหาอะไรดิ
ปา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 ไหนอะ
ตายแล้ว
รู้ตัวอีกทีก็โดนยิงแล้วอะนี่เปล่า นี่ วิสุนปืน พี่แนนโลแนนโลแนนโลโอ้ยทนาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำตก ใช่
นี่หรือเปล่า โอ้ยหลังก็มา โอ้โหแสบ
ถ้ามาไอ้หูฟังว่าอะไรอะ
ฮะ
นี่ใส่หูฟังว่า
โอ้ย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 หูหูหูเป็นเส้น เป็นเส้นสามมิติข้างล่างเออ นี่ไหม
อะไรหมด โฟซีโฟ
เฮ้ย ตายยังเนี่ย
ถ้าไม่ใช่เหรอซีโฟอ่ะ เออมาแล้วมาแล้ว
Plate the C4 โอ้โหวางเยอะซะด้วย ระเบิดตึกอะ
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยที่มันเขียนไว้เนี่ยโอ้ย โอ้โหศูนย์กระสุนกระสุนกระสุนนี่หิวหิว
แม่งได้กูซุน
หมดยัง หมดยังโอ้ย
ได้กูซุนนะ
มี โอ้โหยิงแรงยิงแรง
มันเรียกกูซุนอ่ะมันเรียกกูซุนว่ะ ซุนหัวซุนเลยกูอะ
ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะเกาะ อ้าวอยู่ดีก็หาย เรียบร้อยมากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วโอ้ โอ้เหลือประมาณนั้นหมดแล้ว เออดีมาก ชั้นล่างชั้นล่าง ตรงนี้ด้วย
มันเรียกกูซุนเลยมันเรียกกูซุนเลย
โอ้โหต้องขึ้นไป C4 อีก
หมดแล้วหมดแล้วอย่างเดียวอย่างเดียว ไม่ต้องดูหรอกครับมึงอ่ะ
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู เราไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า
ดีมากดูไว้ข้างบน
มันเล่นกันเละมันเล่นกันเละ
ไม่ว่า
ไหนข้างล่างอ่ะ
หนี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 ลงล่างหนีลงล่าง
ลงเลย
เฮ้ยเจออะไรบางอย่าง
ที่ทางตันเลยสัตว์เอ้ย
ร้อย ลงมาลงมา
เล่นกูสุดเลยเพื่อนมันสุดเลย เล่นกันเละเล่นกันเละ
มายัง
ลงลง ไหน
ไปโรงเรียนได้แล้ว
ไม่ใช่ ไปไหนเนี่ยไม่ไปไหนวะข้างบนเหรอ
ขับรถดีขับรถดีเอา โอ้โหต้องรอเฮลิคอปเตอร์มา
ข้างบนเหรอต้องขึ้นข้างบนอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้ตัวกูเหนื่อยแล้วตัวกูหอบแล้วเพื่อน
โอ้ยโล่ไอ้โล่
นั่นเลยตัวเฮ้ยระเบิด
แน่นโล่
โรงเรียนกูเข้าแต่กูไม่เข้าเรียนเป็นที่อะไรปะ
ฮะ
แต่เราเรียนก็ไม่ไป
ขึ้นบนขึ้นบน
ไม่ใช่ไปไหนวะ
โอ้ย
มันเล่นกันเละนะมันเล่นกันเละ มันเล่นกันเละ
โอ้โหมีแฟลชด้วย
โอ้ยไม่ไปกิ้งหลบด้วยตอนนี้
กริง ตั้มเรียบร้อยนี่ งุนงงงุนงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โอ้ตรงนี้ก็มีบันไดโล่งด้วย โอ้จะโดนข้างล่างยิงนะโอ้ย
เฮ้ยกูซุนว่ะกูซุนว่ะ
โอ้ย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 
ตัวไหนอีกวะ มึงเปิดไปได้ไงไม่โดนจับได้ไงวะพวกเรา
ไม่ตายได้ไงถามงี้วะ
อันหนู อันหนูฟักไฟ
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นนอนหนู
<laughs> ไวมาครับผม
เฮ้ย โอ้มันยกโลกกระโดดข้ามเลยนะ
โอ้ยเชี่ยโดดมาทำไมเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
มี sniper ไหม อ้าวตายคาอากาศ
นี่ตะกากาตะกากา ผมชอบแอนิเมชันไหม
หมวกกระจายเลย
แอนิเมชันการตายไม่ไหวยัง ไม่ล็อกอะ ตายแบบ ปิวปิวเลยตกปิวอะ
ว่าปิว
เอามาลอย
เฮ้ย sniper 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 อยู่ไหนวะ
กลางอากาศดิ
บนเครนเหรอ
เออตายกลางอากาศมันก็ร่วงตึกไง
เก็บศูนย์ดีกว่า เฮ้ยมีตังใครหล่นด้วย
เตอร์ โอ้ยนี่ห่วงตังเราลงมาแล้วตายห่วงตังี
ตาดีตาด <laughs>
ไม่ดูเหมือนฟาสอะฟาสอะ ตู้เซฟอะ
โดดขึ้นเลย ยกอะไรไปอะตู้เซฟเหรอ
ตู้เซฟมา
นึกว่าให้เราแบกไปขึ้นรถกระบะ นี่โอ้โหไม่ตายด้วย สับเลยสับไม่ขาดเลยชับชับชับ
เขาลงมาเลย มันไม่ให้ลงลงลงไปลงข้างล่างเหรอวะ
โอ้ให้ลงไปจับด้วย โอ้ย
เรื่องเยอะไอ้เหี้ย เอาให้ลงมาเอามาให้ดูด มีศพอยากไปไหมนะเลยมันก็อยากไปวะ
ใคร
เนี่ยเลยนอนตายแหละ มันก็อยากไปด้วย
ตรงไหนวะเนี่ย
นี่ทับมายังไงสัตว์
<laughs>
วงการนี้ไอ้เหี้ยเรื่องบน
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ต้องเล่นคอมอ่ะไม่ต้องเล่น
ไป อู้วิ่งหมดวิ่งหมด
ใส่ให้กูลงอีกแล้ว
ร่วง อะไรอ่ะอ๋อกลับ
นัดวิ่งนะ
เป็ด
ใช่
sniper อยู่ใกล้ๆเลย
โอ้โหครับพี่
นี่ แอบเหรอแอบเหรอ เฮ้ยนี่หูยเยอะจังเยอะจังเยอะจัง
Run
เยอะจังไปแล้ว วางระเบิดให้ด้วย
ทางตันมาเนี่ย
ใครควางอีกลุงวะน่ะ
ทางตัน
ฮะ
ทางตันเลยสัตว์
เอ้าก็รถอยู่นี่ไม่ใช่เหรอรถเรา ที่มาโยนไว้อะ
ให้ลงไปอีกวะนะลงใต้ดินลงใต้ดินนี่ทางนี้
ป๊าด ไข
ไปกูเลย ยิง โอ้ยกูโดนยิง
ไม่ยิงไม่ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมไปเลือดจะหมด โอ้โหโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
พวกนี้ยังอยู่อีกอะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยน่ะ พวกซีเจยังอยู่อะนะ
รอดรอด
มาเข้ามา ซีเจยังอยู่อะเห็นแล้ว
อยู่ไหน
แบบวันนี้ ไม่จับอยู่สามคน ละหมื่น